สวัสดีครับผมผศินอินดี้นะครับกับรายการแกะกล่องส่องพระวันนี้ผมเอาวัตถุมงคลรุ่นที่จารึกไว้เป็นประวัติศาสตร์มารื้อฟื้นให้ทุกคนได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งมีไม่กี่รุ่นนะครับที่จะเป็นปรากฏการณ์ที่คนล้นหลามแล้วก็เป็นรุ่นที่ชื่อน่าจดจำมากๆนามนั้นคือรวยชนะจน เก้าสิบเก้า วันนี้ผมเลยเอาวัตถุมงคลรุ่นนี้มาให้ทุกคนได้ดูอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการย้ำหรือว่ารื้อฟื้นเพื่อที่จะต้อนรับรุ่นรวยชนะจนร้อยปีจากประวัติศาสตร์จากรุ่นหนึ่งมาสู่รุ่นสองรุ่นหนึ่งเป็นปรากฏการณ์แล้วรุ่นสองจะพลาดได้อย่างไรวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ครับก่อนอื่นที่เราจะเข้าไปเรื่องลึกๆนะครับเรามาดูกันย้อนยุคย้อนหลังกันไปก่อนนะครับภาพนะเป็นภาพที่จารึกและน่าจดจำมากๆดูทีไรประทับใจทุกทีนะกับพิธีการปลุกเสกรุ่นรวยชนะจน เก้าสิบเก้า นี่คือภาพในพิธีนะครับนี่หลวงพ่อนะรับปัจจัยนะครับกับผู้สร้างเพื่อที่จะมาบำรุงดูแลพระพุทธศาสนาสืบเนื่องไปนะให้เกิดประโยชน์มาดูภาพต่อไปครับนี่คือภาพแห่งความประทับใจของผมเลยนะจากภาพเราเห็นได้ชัดอยู่แล้วนะครับว่าด้านล่างเนี่ยเห็นไหมรวยชนะจน เก้าสิบเก้า นี่คือรุ่นที่เป็นประวัติศาสตร์คนร่วมงานเยอะและแน่นมากๆน้อยคนที่จะได้เข้าไปถึงพิธีข้างในนี่คือพิธีกรรมที่จัดทำขึ้นตอนกลางคืนผู้คนนี้โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับวัตถุมงคลใช่ว่าจะสร้างเยอะนะสร้างน้อยๆนะครับนี่เห็นไหมภาพนะครับประทับใจขนาดไหนนะนี่ด้วยความเมตตาของหลวงพ่อนะครับที่ให้ได้มีผู้จัดสร้างได้สร้างและตั้งใจสร้างวัตถุมงคลมาให้เพื่อศึกษานะครับนี่คือวัตถุมงคลหลวงพ่อพัดรุ่นรวยชนะจน เก้าสิบเก้า นี่คือภาพตัวอย่างครับนี่คือภาพรวยชนะจน เก้าสิบเก้า เป็นเนื้อเงินซาตินนะแล้วก็นี่คือรายการเนื้อเงินลงยาเขียวนะครับรายการต่างๆนานาเนื้อเงินลงยาหน้ากากทองคำเห็นไหมตรงกลางก็จะเป็นเหรียญสิทธิโชควันนี้คุ้มค่าที่สุดที่ได้ดูคลิปนี้เพราะว่าผมจะเอาสองรุ่นสามรุ่นมารวมกันให้ดูว่าทีมงานนี้สร้างขึ้นมาเหรียญสวยงามและคมขนาดไหนนี่คือเนื้อเงินหน้ากากทองคำครับสุดยอดเคยมีมูลค่าสูงสุดถึง เก้าหมื่นห้าพัน นั่นคือเลขโค้ดหมายเลขแปดเลขก็สำคัญนะครับวันนี้เราจะพลาดได้อย่างไรและที่สำคัญนะครับวันนี้นี่คือต้นฉบับหรือต้นแบบที่เป็นแรงจูงใจในการสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้เลยนะครับรวยชนะจน เก้าสิบเก้า วันนี้ผมเอารุ่นนี้ ชนะจนของหลวงพ่อรวยมาให้ทุกคนได้รับชมนี่คือเป็นวัตถุมงคลปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับนี่คือวัตถุมงคลปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยนะเหรียญลักษณะนะครับคล้ายคลึงกันมากกับรุ่นรวยชนะจน เก้าสิบเก้า นะเพราะว่าจุดประสงค์ในการสร้างก็อย่างว่าเลยนะครับเหมือนกันเลยนะครับอยากจะสร้างเพื่อที่จะสร้างให้สวยสร้างให้คนจารึกในนามชนะจนนะอ่านะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดลึกๆกันหน่อยนะครับว่ารวยชนะจนของหลวงพ่อรวยเนี่ยมีความสวยยังไงนะครับนี่นะตอนนี้นะครับถามว่าเขาเล่นหากันที่เท่าไหร่นี่คือเนื้ออัลปาก้านะครับอ่าตอนนั้นคือคนที่ได้เหรียญนี้มานะครับท่านเล่าให้ผมฟังว่า แกไปร่วมพิธีหรือร่วมทำบุญนะครับโดยที่หลวงพ่อรวยมานะครับได้นิมนต์หลวงพ่อมาแล้วหลวงพ่อก็เอาเหรียญเนี่ยนะครับใส่ตรงพาน อ่าสำหรับแจกคนที่เข้ามาร่วมงานและนะครับได้ทำการแจกวัตถุมงคลรุ่นนี้ไปนะครับแล้วแต่ว่าใครจะรับไม่รับนะครับแต่พี่เขาไปจับมาสององค์ด้วยกันนะ ไปจับมาสององค์ด้วยกันแล้วก็องค์หนึ่งเอาให้เพื่อนอีกองค์หนึ่งเก็บไว้เก็บไว้นานแล้วนะครับไม่เคยผ่านการใช้งานสภาพดีอย่างนี้เลยเห็นไหมความสวยงามนะครับมีไก่ตรงนี้ด้วยนะไก่เล็กตรงนี้ด้วย อ่านะครับแล้วก็มาดูด้านหลังกัน นะ นี่ นะครับถามว่าอยากจะเปรียบเทียบไหมอ่าว่าแตกต่างกันไหมยังไงนะครับนี่คือลักษณะเหรียญคล้ายกันนะครับตรงกลางนะครับตรงนี้คือจะเป็นยันเฉพาะของหลวงพ่อพัดนะครับก็จะดูกันนะครับก็จะมีไก่ตัวด้านล่างเหมือนกันเห็นไหม อ่าสุดไหมครับสุดจริงๆนะรุ่นนี้ดูด้านหน้าครับ นะ สวยคล้ายกันมากนะครับอ่ะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเหรียญนะครับ แต่ละเหรียญของรุ่นนี้วันนี้ พิเศษหน่อยนะครับพิเศษยังไงผมเอาลุ้นเนื้อมาลุ้นให้ทุกคนได้ดูด้วยนะลุ้นเนื้อเนี่ยนะครับผมมีเหลือแค่สองลุ้นแต่วันนี้นะครับผมลงทุนนะอยากเอามาแกะให้ทุกคนได้ลุ้นไปพร้อมกันกับผมนะผมจะขอแกะลุ้นหนึ่งนะครับผมขอแกะเลขสามแล้วกันเลขหนึ่งเนี่ยจะเก็บไว้บางคนเนี่ยเออเอาไปใส่กรอบทั้งทั้งเป็นเป็นซีนเลยเขาชอบขนาดไหนนะอ่ะ มาดูครับขอแกะก่อนแล้วกันนะอุ้ยนะครับก่อนที่จะแกะผมขอให้ดูรายละเอียดของรุ่นแต่ละรุ่นก่อนนะครับนี่นะอันดับแรกเลย number one เลยนะครับจำนวนการสร้างน้อยมากอ่าจำนวนการสร้างน้อยมากคือเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะเห็นเหรียญจริงกันแล้วนะครับสวยงามไหมสวยงามฉะนั้นรุ่นสองจะพลาดได้ไงนะครับคือรวยชนะจนร้อยปีไม่ควรพลาดนะอ่ะงานของรุ่นนี้ความพิเศษเขาอยู่ตรงไหนบ้างหนึ่งนะครับคือหน้าคมชัด นะหน้าคมชัดเสมือนจริงรุ่นสองก็ยังคงเอกลักษณ์เดิมนะครับเป็นหน้าหลวงพ่อแบบนี้เลยนะคมชัดแบบนี้อ่ะมาดูกันชัดๆนี่เห็นไหมนี่คือหน้ากากทองคำแท้นะครับขนาดหน้ากากทองคำแท้ประกายขึ้นขนาดนี้ยังเห็นริ้วรอยหรือความคมชัดขนาดนั้นนะโอ้โหนี่นะครับส่วนนะครับจุดเด่นอีกแบบหนึ่งคืออะไรคือตรงไหนนะครับสังเกตไหมครับวิงวิงระยิบระยับอยู่ด้านหลังนะนี่คือเสน่ห์ของการคุ้ยพื้นของรุ่นนี้สังเกตดูนะครับมีหลายรุ่นนะที่คุ้ยพื้นสวยแต่รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่ติดอันดับในการคุ้ยพื้นนี่คือเอกลักษณ์ของเสน่ห์ของรุ่นรวยชนะจน เก้าสิบเก้า ครับ นี่งานคุ้ยพื้นแบบนี้เลย นะครับเป็นเกล็ดแบบนี้สเก็ตแบบนี้คุ้ยพื้นเพื่อที่จะ มองให้มีเสน่ห์นะครับผมเชื่อว่านะครับรุ่นสองนี้ไม่ทำให้แฟนคลับหรือว่าคนที่ติดตามคนที่ศรัทธาเสียใจอย่างแน่นอนนะผมคิดว่าน่าจะคงสภาพเดิมไว้นี่คือจุดขายอันดับที่สอง ชนะจนออกมาหลายรุ่น จริงนะครับชนะจนออกมาหลายรุ่นจริงแต่ไม่มีรุ่นไหนชนะใจผมเท่ารุ่นนี้อ่าผมเชื่อว่าหลายคนที่ดูอยู่ก็จะคิดเหมือนกันกับผมนะอ่านะครับอ่ะนี่คุยพื้นไปแล้วนะครับดูลักษณะตัวหนังสือนะตัวหนังสือล้อมรอบนะครับแล้วก็เอกลักษณ์ตรงนี้นะตรงกลางเนี่ยตรงข้างล่างเนี้ยนะครับดอกจันข้างล่างเนี้ยเห็นไหม เหมือนกันมากๆนะครับเหมือนกันไหม นี่จุดตรงนี้นะจุดตรงนี้จุดตรงนี้นะครับ เนี่ย จุดประสงค์ของเขานะครับอยากจะสืบสานตำนานเกจิ นะครับไม่มีอะไรนะครับในการสร้างจะมีปัจจัยนั้นไปช่วยร่วมพิธีนะครับหรือว่าช่วยทำบุญกันนั่นเองนะอ่ะมานะครับ อ่าลืมให้ดูด้านหลังด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็นงานเนื้อเงินหน้ากากทองคำลงยาแดงจะคุ้ยพื้นน้ำเงินนะหลังเป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็น ลงยา สีอื่นล่ะนะครับสีอื่นล่ะลงยาน้ำเงินนะครับด้านหลังก็จะเป็นแดงอะไรประมาณนั้นนะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูรุ่นต่อไปนะครับนี่นะเป็นเนื้ออีกเนื้อหนึ่งนะครับที่สวยงามมากๆเป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินหน้ากากทองทิพย์นะอ่ะบางคนเข้าใจว่าเป็นหน้ากากทองคำหรือเปล่าไม่ใช่นะครับหน้ากากทองทิพย์แต่ดุจดังทองคำอ่าด้วยความตั้งใจอยากจะออกมาให้สวยที่สุดให้คุ้มค่าคนที่บูชาที่สุดครับ นี่ถึงได้ออกมาเป็นเหรียญแบบนี้ คมชัดจริงๆนะครับเนื้ออัลปาก้านะอ่ะอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เรามาดูเหรียญนี้กันเลยนะอีกเหรียญหนึ่งอยู่ตรงคอผมนี่แหละนะครับแต่ผมไม่ได้ถอดออกนะเป็นเนื้ออัลปาก้าอึบนะผมถอดเลยแล้วกัน นี่นะครับ นี่เหรียญนี้คือเหรียญไหนนะเหรียญนี้คือเหรียญนี้ครับเห็นไหมภาพใหญ่ๆเนี่ยคือเหรียญนี้ นะเหรียญนี้เคยได้รับรางวัลนะครับอ่ะมาดูกัน นี่นะเขาบอกว่าเป็นงานที่เอาเข้าร่วมการประกวดนะครับเป็นใบประกาศนียบัตรฉบับนี้แสดงว่านะครับวัตถุมงคลหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมรุ่นรวยชนะจน เก้าสิบเก้า เนื้อ ซาตินทุกรายการนะครับอ่าประเภทพระนะครับหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนรายการที่สองเจ็ดศูนย์เจ็ดนะนครสวรรค์ชุดที่สามนะครับเจ้าของพระคือใครนะ พี่หนุ่มเสนาอโยธยานั่นเองรางวัลที่สี่ด้วยนะครับมีใบการันตีให้นะเป็นนะครับเขาเขียนว่ามหกรรมประกวด อนุรักษ์พระเครื่องนะพระบูชาสุดยอดไหมครับนี่ประกวดเมื่อวันที่ อาทิตย์ที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะสุดยอดนะครับเผื่อที่ใจได้มานี่คือเหรียญนี้นะครับอยู่กับผมแล้วนะโค้ดเลขสวยมากโค้ดเลขแปดด้วยนะเลขมงคลสาธุสาธุนะครับด้วยความศรัทธาทั้งหมดทั้งสิ้นนะถึงได้วัตถุมงคลรุ่นนี้มาพี่นะอ่ะนี่อีกรุ่นหนึ่งผู้สร้างเดียวกันนะครับผู้สร้างเดียวกันนี่คือปืนสิทธิโชคนะครับเป็นคนสร้างขึ้นมาอ่าหน้าคมชัดนี่ผลงานของท่านนะครับผลงานของพวกอ่าเขาเรียกว่าทีมงานนี้สร้างพระขึ้นมาเนี่ยนี่ฮะ จารึกไว้ให้จดจำนะครับสร้างให้จำ อ่าสร้างให้จำสร้างให้สวยนะคนบูชาเขาจะได้แบบภูมิใจนะครับตอบโจทย์ทุกคนมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอ่ามาลุ้นเนื้อกันกล่องนี้นะครับ เออมีอีกรุ่นหนึ่งที่อยากจะให้ดูนะครับนี่ นะเห็นไหม นี่คืออีกรุ่นหนึ่งนะครับที่สร้างขึ้นมาได้สวยงามมากๆนะเหรียญนี้คือเหรียญเนื้อเงินซาตินนะครับนี่ดูหน้าหลวงพ่อครับ เห็นไหมคมชัด ลึก นะ นี่ สุดยอดในความสวยนะครับรุ่นนี้มีนามว่า นะครับ ทรัพย์ทวีคูณนะรุ่นนี้คือทรัพย์ทวีคูณนี่นะครับสุดยอดทรัพย์ทวีคูณเนี้ยนะมีหลายชุดที่น่าเก็บนะครับบางคนเนี่ยยังไม่มีนะอ่ายังไม่มีเพราะว่าวัตถุมงคลไม่ได้สร้างเยอะ นะไม่ได้สร้างเยอะไม่ใช่ว่าจะเข้าถึงทุกๆคนนะใครมองว่าสวยใครมองว่าเด่นก็เก็บนะครับสะสมสะสมไปนะอ่ะเพื่อไม่การเสียเวลานะเข้าเรื่องสักทีนะบางคนอยากจะลุ้นรายการกับผมละ นี่ นี่คือรายการลุ้นเนื้อนะครับก่อนที่ผมจะเปิดเนี่ยขอขอลำหน่อยนะรุ่นนี้ตอนออกมาที่แรกอย่างที่บอกเลยนะครับเล่นพระตามระบบไทยตามระบบสากลออกมาวันแรกราคาไม่ได้แพงมากมายนะครับอ่าเปิดลุ้นนะลุ้นละสี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยนะครับก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆจนทุกวันนี้นะครับลุ้นเนื้อกล่องเปล่าๆนี้รู้ไหมราคาเท่าไหร่ครับ ราคาอยู่ที่ สองพัน บาทถึง สามพัน เลยทีเดียวนี่คือลุ้นเนื้อนะค่อยๆเดินนะครับค่อยๆยกระดับราคาค่อยๆไปนี่คือ วัตถุมงคลเล่นสากลนะแต่ถ้าบางรุ่นแรงมาแล้วนะครับแล้วอนาคตมา drop อย่างนี้ก็เฮ้ยไม่ดีนะครับเราต้องเลือกด้วยนะวันนี้ผมภูมิใจมากที่จะได้มาทำคลิปรุ่นนี้อ่ะโอเคผมขออนุญาตเปิดเลยแล้วกันนะครับ ขอให้ได้เนื้อดีๆครับขอให้นะได้เนื้อสวยๆผมเก็บรุ่นนี้ไว้เพื่อเปิดทำคลิปสำหรับต้อนรับรวยชนะจนร้อยปีเลยนะครับทุกท่านอ่าวันนี้ผมภูมิใจมากผมได้ได้เอามาทำคลิปวันนี้อ่ะ มานะครับภูมิใจแล้วก็เปิดสักทีนะนี่นะครับขอให้ได้เนื้อสวยๆนะครับลงยาดีๆนะสมกับผมตั้งใจนำเสนอรุ่นนี้นะครับ พาม นะ พรำนะครับเฮ้ย นะครับ โอ้โหนี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับเป็นเนื้อทองแดง นะ เลข code number เดี๋ยวเรามาดูว่าลงยาอะไรนะครับ เลข code number สี่ห้าศูนย์นะครับ สี่ห้าศูนย์สำหรับเนื้อ ทองแดงนะตอกฟอฟันแบบนี้นะต้องหนีไม่พ้นไฟนะครับก็คือเนื้อทองแดงผิวไฟนั่นเองนะโอ้โหนี่คือเหรียญเหรียญจริงๆที่ผมแกะซีนออกมาใหม่ๆเลยนะครับเมื่อกี้อ่ะนะขนาดเนื้อแบบนี้นะครับทองแดงผิวไฟคนบอกว่าเนื้อล่างๆถ้าเนื้อล่างนะครับถามว่าเนื้อล่างเนื้อล่างสวยแบบนี้ชอบไหมครับชอบสินะสี่ห้าศูนย์เดี๋ยวเรามาดูนะครับใบรายการจำนวนการสร้างอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันก่อนครับโอ้โห นะครับนี่คือนะเป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งซีลอย่างดีนะครับลงยาขาวเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟลงยาขาวลงยาจีวรดูหน้าหลวงพ่อครับ นี่ นะ สุดยอดครับสุดยอดจริงๆลงยาขาวๆแบบนี้นะครับผมชอบนะผมชอบจริงๆมันสวยนะครับเหรียญสวยนี่เอกลักษณ์คือเก้าเก้านะครับมาเรามาดูนะครับว่าจำนวนการสร้างอยู่ที่เท่าไหร่นะนี่นะครับเป็นรายการที่ เห็นไหม เป็นรายการที่ห้าสิบเอ็ดเนื้อทองแดงผิวไฟ ลงยาขาวจำนวนการสร้างแปดร้อยยี่สิบสี่เหรียญเท่านั้นนะ แปดร้อยยี่สิบสี่เหรียญครับเหรียญนี้สุดยอดวัตถุมงคลก็นี่แหละนะครับ โอ้โห สาธุสาธุนะครับขอบคุณมากๆนะที่ยังหลงเหลือไว้ให้ผมได้เอามาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูอยู่นะกดไลค์กดหัวใจกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเพื่อรอติดตามหรือว่ารอจารึกอีกรุ่นหนึ่งคือรวยชนะจนร้อยปีอ่ะนะครับอ่ะโอเคนะครับวันนี้ผมเอาเหรียญให้ทุกคนได้ดูกันหลายเหรียญนะค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นเนื้ออ่าอันปาก้าเป็นรุ่นชนะจนของหลวงพ่อรวยด้วยแล้วก็เป็นรายการเนื้อเงินของอ่ารวยชนะจนเก้าเก้าด้วยนะครับนี่นะวันนี้นะครับผมผศินอินดี้ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับรวยชนะจนร้อยปีเดี๋ยวผมจะเอาภาพนะครับให้ทุกคนดูเป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นน้ำจิ้มนะครับถือว่าเป็น รวยชนะจนร้อยปีเนื้อทองคำสวยๆครับขอบคุณมากครับผม